ครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรา
สวัสดีเช้าวันหยุด วันนี้เราต้องทำภารกิจส่วนตัวหลายอย่าง เช่นการออกไปซื้อของซักเสื้อผ้า จัดบ้าน แต่ที่ไม่ลืมก็คือการแบ่งเวลาไว้ทำสิ่งที่ชอบ คือการออกไปกางเต็นท์สัมผัสธรรมชาติ ทริปนี้เราออกเดินทางเวลาบ่ายสองโมง เป้าหมายจะไปกางเต็นท์ริมอ่างเก็บน้ำคลองระบม
ที่เราจะกางเต็นท์คืนนี้ อ่าคู่หู มาจากสีมาโฟ <laughs> สัมผัสธรรมชาติกันทั้งคืน ทะเลวังคูอ่า ตรงนี้เป็นตลาดนะครับ เดิมทีเป็นตลาด
ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมง บรรยากาศที่นี่เงียบสงบมาก แถมเวลาที่ไปถึงมีฝูงควายเดินพาเหรดให้เราได้ชื่นชมหนึ่งฝูงใหญ่ แถมมีรถมาขายแตงโม ซึ่งอากาศกำลังร้อน อบอ้าวพอดีเลย แดงหวาน อร่อยมากครับ
แตงโมมาขาย จัดแตงโมแล้ว แก้ร้อน แตงโมที่ไหนครับพี่ ว้าว ใกล้ๆ ดีนะ เราพาไปชมบรรยากาศ
ท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อย
ทะเล
เดินชมวิวพร้อมกับเล่นน้ำ เย็นสดชื่น แถมวิวตะวันลับขอบฟ้า ก็สวยไม่แพ้ที่ไหนๆ อันนี้ต้องขอชมเลยครับ มื้อเย็นแนวลูกทุ่งหุงข้าว พร้อมกับไข่เจียว เราใส่หอมใหญ่ด้วย ซึ่งได้เตรียมมาเสิร์ฟกินกับบรรยากาศแบบนี้ฟินมากเลยครับ
นะครับไข่เจียว อ่าทริปไข่เจียว นี่
ตื่นเช้ามาชมหมอกปกคลุมเขา อากาศเช้านี้ ยี่สิบสาม องศา ซึ่งเราหลับสบายทั้งคืน ก่อนจะเตรียมตัวกลับ
บรรยากาศเช้า มาสองลำครับ คืน
ใหม่ครับผม
หลับสบาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าตะเคาะ
ครับผม
นะเปลี่ยนแปลงค่อยว่ากัน
บางสิ่งเรียบง่าย แต่กลับมีความสุขที่สุด และสิ่งไหนที่ทำให้เรายิ้มได้ เราเรียกมันว่าความสุข ชอบข้อคิดหนึ่งกล่าวไว้ว่า ความสุขของชีวิตอยู่ที่วิธีคิดและมุมมอง ขอขอบคุณมิตรภาพเรื่องราวดีๆ พูดคุยกัน พบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ